สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบคุณครูลูกปัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาดนตรีค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องดนตรีกับประเพณีท้องถิ่นนะคะ จะมีความหมายอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ดนตรีกับประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ ประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ เป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับคติความเชื่อต่างๆ ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และแสดงถึงความนุ่มนวล อ่อนโยน ของชาวไทยภาคเหนือ ประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีบายศรีสู่ขวัญ ประเพณีปอยส่างลอง ประเพณีเลี้ยงผี ประเพณียี่เป็ง หนึ่ง เพลงในงานประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ เพลงที่ใช้จะเป็นเพลงพื้นบ้านที่ใช้ภาษาท้องถิ่น คือเพลงจ๊อยและเพลงซอต่างๆ เช่น ประเพณีปอยส่างลองหรือประเพณีบวชลูกแก้ว จะนำเพลงซอที่ให้ผู้หญิงและผู้ชายขับร้องโต้ตอบกัน เป็นการทำพิธีเรียกขวัญและใช้ดนตรีประกอบขณะแห่ลูกแก้วไปตามที่ต่างๆ สอง บทบาทของดนตรีในประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ ดนตรีที่ใช้ในประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือ จะใช้เครื่องดนตรีประเภทสะล้อ ซึง กลองสะบัดชัย กลองแอว ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือ ใช้บรรเลงเพื่อสร้างความสนุกสนาน รื่นเริง ด้วยทำนองที่ไพเราะอ่อนหวาน ให้เหมาะสมกับแต่ละประเพณี การบ้าน ให้นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทที่สี่ แล้วถ่ายรูปส่งใต้โน้ตเหมือนเดิมนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆก็ได้ทราบความหมายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะการบ้านไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรนะคะ ที่คุณครูสั่งไปเด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีคะแนนให้ค่ะ ยังไงก็สัปดาห์หน้าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ มาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย